ขอเป็นเคสตัวเองนะคะ วันนี้เพราะว่าก็ผลตรวจร่างกายเพิ่งออกเนาะค่าไตเนาะค่า GFR นะคะ ขึ้นมาที่
ค่ะ
99 ค่ะ ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะว่าคือปีนี้อายุ 46 นะคะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วคือ
ค่ะ
44 เนาะ 44 ค่า GFR อยู่ที่ 87 ค่ะ ก็ตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าพอเรามาเรียนรู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนๆน่ะที่อายุเท่ากันหรือว่าคุณแม่เองที่อายุตั้ง 60 กว่า เราค่า GFR เท่ากันกับแม่เลย ก็เลย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะ การปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ในปีที่ตอนอายุ 44 มาตอนอายุ 45 เนาะ ก็คือดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือมีทานอูมิค่ะ วันละ1ซองนะคะ ก็ทานแบบนี้มาผ่านมา1ปี ก็ไปตรวจตอนที่อายุ 45 ค่า GFR ขึ้นมาที่
ค่ะ
95 ค่ะ แล้วพอมาปีนี้นะคะ ปีนี้เพิ่งมาตรวจเมื่อต้นปีก็ขึ้นมาที่ 99 นะคะ จะเห็นว่าคือหลายท่านเลยเนาะก็จะเรียนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้น ค่าไตก็จะเสื่อมลง แต่เรากับอายุมากขึ้น ค่าไตเราสามารถที่จะดีขึ้นได้นะคะ คือการทานอาหารก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคือเป็นคนที่ก็ดูแลมาตั้งนานแล้ว สิ่งที่ปรับเปลี่ยนก็คือดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทานอูมิวันละ1ซองค่ะ ปีนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เห็นว่าค่า GFR นะคะ ขึ้นมาที่ 99 ค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นเนาะว่าไตของคนเรานะคะ สามารถที่จะฟื้นฟูหรือว่าดูแลได้นะคะ ไม่ต้องรอให้เสื่อมก่อนค่ะ ดูแลอาหารการกินนะคะ แล้วถ้าอยากจะฟื้นฟูภายในนะคะ ฟื้นฟูระดับเซลล์ หรือว่าอยากจะดูแลการอักเสบในร่างกายของเราอูมิก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ก็เห็นผลชัดเจนกับตัวเองค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณระดามากๆเลยนะคะกับ
ขอบคุณค่ะ
ค่าไตนะคะก็คือแบบเป็นไตระยะที่2แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราแนะนำลูกค้ากันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็นระยะที่1แล้วถ้าเกิดขึ้นไปอีก
99
1% นะคะก็ไตปกติแล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ปกติเลย ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ